สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องรอยยิ้มแห่งความสุขแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแพนพามาชมต้นไม้มงคลอีก ด้านหนึ่งนะคะ วันนั้นเราพาชมไปแล้วนะคะ ด้านที่แล้ว มาดูกันเลยนะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสับปะรดสีนะคะ เขากำลังจะออกดอกนะคะทุกคน เมื่อก่อนนะคะ คือเขาเป็นสีเขียวนะคะ ทุกคนแต่ เราเอามา
ปลาหมึกปลาแห้งปลาหมอ
ไว้ในที่แจ้งนะคะ ถูกแดด เขาเปลี่ยนสีเลยค่ะ เป็นสีเหลืองสวยงามมากเลยนะคะทุกคน
ดีปลาหวานหอยดองตับปีกอย่างดีนะปลาแมงดา มีจำหน่ายขายถูกเลยนะครับ
แล้วก็จะเป็นกลุ่ม
นั่นเนี่ย
ลิ้นมังกรฟอกอากาศนะคะ ต้นนี้นะคะคือ สลัดไดด่างนะคะ อันนี้ด่างสวยงามมากจริงๆเลยค่ะทุกคน มี2ต้นนะคะ <laughs> อันนี้คือเขาหักแล้วเราก็ นำมาปักชำดูนะคะ ตรงนี้ก็ติดเหมือนกันค่ะ เพราะว่า เขาหักแล้ว ถ้าต้นไม้ชนิดใดที่เขามียางนะคะ ยางขาวๆ เราก็สามารถตัดไปปักชำได้นะคะ อันนี้ถ้าเราจะขยายพันธุ์นะคะ ทุกคนก็คือตัดแล้วก็ไปปักชำได้เลยนะคะ อันนี้สลัดไดด่างนะคะ อันนี้ เขาก็หักเหมือนกันค่ะ สลัดได ธรรมดานะคะ อันนี้คือ โสมป่านะคะ เกิด มีเชื้อก็เลยเกิดตามธรรมชาติเองด้วยค่ะ ฝนตกมานะคะทุกคน โสมป่า เราขอมาจาก วัดป่าของหลวงตาที่อำเภออะไรนะ ไม่ได้ไปนานแล้ว <laughs> แต่สวยงามนะคะทุกคนคือโสมป่านะคะ สวยงามจริงๆเลยค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะก็คือ นกน้อยนำโชคนะคะทุกคนได้เขามาแล้วแบบ มีโชคจริงๆเลยนะคะทุกคนนกน้อยนำโชค อันนี้กำลังแตกกิ่งใหม่นะคะ ชื่อก็เป็นมงคลแล้วนะคะทุกคนก็คือ เราก็ตั้งใจทำดี คิดดีพูดดีทำดีนะคะ แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็ได้ต้นไม้มงคลมาเสริมด้วยนะคะ นกน้อยนำโชคนะคะนำโชคมาให้เราจริงๆค่ะ ได้บรรจุเป็นคุณครูนะคะ <laughs> สำหรับต้นนกน้อยนำโชคนะคะ ก็คือ เขาจะสามารถปักชำได้หรือว่า เป็นการเพาะเมล็ดนะคะ คือเขาจะคลายเมล็ดออกมาที่ดอกเขาเนาะ อันนี้คือเขายังไม่ออกดอกนะคะ นี่เขาจะเป็นตัวนกอยู่ข้างใน ตัวนกนะคะท่านผู้ชม แล้วก็จะคลายเมล็ดออกมา แล้วเราก็สามารถนำไปปลูกได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูแพนพาไปดู ต้นเล็กๆ นี่นะคะทุกคนก็คือ เรานำเมล็ดที่เขา คลายออกมานะคะ ก็มาปลูกในกระถาง อันนี้ก็ได้2ต้นนะคะทุกคน แต่ว่าเวลายาวนานมากจริงๆ ถ้าใครได้ดูคลิปนะคะ ที่คุณครูแพน จะนำไปปลูกตอนที่เขา คลายเมล็ดออกมานะคะ ก็มีอยู่นะคะ ไปดูได้ค่ะ2ปีนะคะ เกือบ2ปี เขาถึงจะคลายเมล็ดออกมาให้เราได้ต้นใหม่นะคะ ใช้เวลายาวนานมากเลยค่ะ นกน้อยนำโชค ซื้อมาก็ราคานะคะทุกคน กระถางนี้นะคะ ที่ซื้อมาคือแบบ 150 เลยนะคะ ก็แพงเหมือนกัน แต่ว่าเราอยากได้นะคะ เราศึกษาต้นไม้ในอินเทอร์เน็ตแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็เป็นชื่อที่เป็นมงคล แล้วก็ เราก็อยากได้ เราก็เลยไปหาซื้อมาปลูก แพงเราก็ซื้อนะคะ 150 แล้วก็ได้ลูกมา2ต้นค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะก็คือ เขามีชื่อว่าเอื้องหมายนานะคะ เขาก็จะออกดอกเป็นเหมือนนกเอื้องเนาะ นกเอื้องนะคะทุกคน ต้นนี้ก็จะเจอบ่อยที่โรงพยาบาลนะคะ <laughs> เราเห็นแล้วเราก็ว่าสวยงามดี ก็เลยไปหาซื้อมาปลูกกันนะคะ สวยงามค่ะ อันนี้ต้นเข็มสามสีนะคะ ต้นเข็มสามสี มีสีอะไรบ้างทุกคนก็ดูนะคะ ชมพูขาวเขียวสวยงามเหมือนกันค่ะ อันนี้ต้นมะนาวคุณย่า <laughs> มะนาวกำลังเริ่มแพงแล้วนะคะ แบบ ลูกใหญ่ดกมากเลย ว่านนางคุ้ม กำลัง ดอกบานนานแล้วค่ะ แต่เขาใบใหญ่มากจริงๆนะคะ อันนี้คือ เราไม่ได้ฉีดยาอะไรนะคะ ทุกคนคือ น่าจะเป็น หอยทาก ให้สัตว์เขาได้อาศัยนะคะ ทุกคน โอ้โห ใบใหญ่มากจริงๆ อันนี้ว่านนางคุ้มนะคะ ช่วยคุ้มครอง บ้านเรือนไม่ให้มีอันตรายใดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้เป็น อะไรต่างๆนะคะ อันนี้เหมือนผู้เฒ่าเฝ้าบ้านค่ะ ปลูกไว้ก็ดีนะคะทุกคน ไว้เป็น สิริมงคลไว้เป็น สิ่งดีๆให้กับบ้านเรานะคะ ว่านางคุ้มค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าต้น เหลืองปรีดียาธรนะคะ ใครเคยเห็นที่เขาแบบ ออกดอกสีเหลืองๆนะคะ สวยงามมากเลย เหมือนกับดอกคูณบ้านเรานี่แหละค่ะ คือ เขาจะมีช่วงของเขานะคะ เมื่อเขาเจริญเติบโตแล้ว ต้นใหญ่ ฤดูกาลของเขาบางครั้งก็เป็นดอกทั้งต้นนะคะ ไม่มีใบเลย อันนี้สวยงามมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับ คนไหนที่อยากปลูก ไว้ ชมความสวยงามที่บ้านนะคะ อันนี้เราก็ได้มา จากต้นจริงๆ ต้นใหญ่ๆเขานะคะ คือเขาเมล็ดงอกออกมา แตกออกมาแล้วเราก็เอามาเพาะเองนะคะ เพาะได้ต้นสูงขนาดนี้แล้วนะคะทุกคน ต้นสูงมากเลย ใกล้จะได้เอาไปลงปลูกจริงๆแล้วค่ะ ต้นเหลืองปรีดียาธรนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะก็คือ ต้นนางกวักนั่นเอง นางกวัก อันนี้ก็ เหมาะสำหรับร้านค้าเลยนะคะ ก็คือ ไว้กวักเงินเข้าบ้านนะคะ เข้าร้านค้านั่นเอง ใครมีก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ถ้าเรามีไม้มงคลที่ดีเสริมสิริมงคล ก็จะดีนะคะทุกคน อันนี้สำหรับ ร้านค้ายิ่งดีเลยนะคะ ส่วนมุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมที่เรา เพาะขยายพันธุ์นั่นเองนะคะ อันนี้คือพามาดูสวนหลังบ้านเลยนะคะ เพราะไว้เผื่อเรามีร้านต้นไม้นะคะทุกคน อันนี้พามาดูเลยนะคะ อันนี้ต้นอะไรนะ ต้นนี้ยังไม่รู้ชื่อนะคะ ใครรู้คอมเมนต์บอกให้หน่อยนะคะ อ๋อ ต้นนี้นะคะทุกคน ต้นนี้เป็นไม้มงคลชื่อดีมากๆเลยนะคะ ชื่อว่าต้น แก้วสารพัดนึกนะคะ แก้วสารพัดนึก นึกสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะทุกคน ต้นนี้นะคะน้องสาวให้มาขยายพันธุ์เนาะ คุณครูปุ๋ยนั่นเอง ขยายพันธุ์ไว้นะคะ แบ่งกัน ขอบคุณคุณครูปุ๋ยด้วยนะคะ นี่เราก็ขยายพันธุ์ออกมาตรงนี้นะคะ เขาก็กำลังเติบโตแล้วค่ะ นี่ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็ ดีมากๆเลยนะคะ บันไดเศรษฐีนะคะ หรือ บางคนก็เรียกว่านตีนตะขาบนั่นเองนะคะ ว่านตีนตะขาบ ชื่อดีแล้วก็เป็นยาด้วยนะคะ เวลาตะขาบกัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เด็ดไปตำ เขาก็จะมียางนะคะ เด็ดไปตำแล้วก็เอาไปทา ก็จะช่วยได้ บรรเทาอาการได้เหมือนกันค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นว่านเศรษฐีเรือนนอกนะคะ อันนี้ เศรษฐีเรือนนอก ไว้ขยายพันธุ์นะคะ สวยงามมากเลย ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็จะเป็น เขียวหมื่นปีนะคะ อายุยืน เสริมอายุยืนนะคะทุกคน นี่ไง น้อง อันนี้ปลูกตามธรรมชาติน้องก็จะมานะคะ หอยทาก เราก็จับออกเฉยๆเนาะ เราไม่ได้ฆ่าเขา แล้ว โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาชมสวนหลังบ้านเนาะ เราก็มีความฝันว่าอยากมีร้านต้นไม้ เป็นของตัวเองนะคะทุกคน แล้วเราก็ทำร้านไว้นะคะ อันนี้คือ คุณพ่อนะคะ มาช่วยทำ มุง ผ้าสแลนเนาะ เดี๋ยว ถ้าได้มีโอกาสได้เปิดร้านจริงๆก็ทุกคนก็ช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ให้ดู ที่บ้านก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณครูแพนด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไป จัดทรงต้น เกลียวเงินเกลียวทอง หรือ มีอีกชื่อหนึ่งเนาะ บันไดสวรรค์ให้ท่านผู้ชมก่อนนะคะ มีพี่กัลยา สั่งจองมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัด ไป แล้วก็ส่งไปให้นะคะ คือเขาสามารถ เขามียางเนาะ ตัดแล้วก็ไปปักชำได้เลยนะคะทุกคน ใครสนใจก็คอมเมนต์มานะคะ แต่ว่าสำหรับพี่กัลยาก็ พี่เขาสั่งมา 40 กิ่งนะคะ ก็คือ เราก็จะได้แค่ 20 กิ่งนะคะ เพราะว่าเรามี2กระถาง เขาก็ มีไม่เยอะนะคะ ก็คือจะส่งให้ได้แค่ 20 กิ่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณครูแพนขออนุญาตไปตัด ต้น เกลียวเงินเกลียวทองส่งให้พี่เขาก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ